นิตยสารโวกประเทศไทย จัดแฟชั่นโชว์คอลเลกชันสุดพิเศษ ในอีกสักครู่ ท่านจะได้พบกับโชว์จากแบรนด์ดังระดับโลก Lux Brands and Thai Designers Fashion Show
โบต้องพูดดังๆนะเพราะว่าเสียงมันตีกับรถไฟฟ้า
ขอให้ทุกท่านนั่งประจำที่ เตรียมพร้อมรับชมความสนุกที่กำลังจะเริ่มขึ้น และขอความกรุณาทุกท่านที่อยู่นั้นใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา และเว้นระยะห่างค่ะ ร่วมสร้างสรรค์แฟชั่นโชว์ครั้งสำคัญ ใจกลางกรุงเทพมหานครโดย ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
เยี่ยว
โบจ๋าหนึ่งสองสามค่ะ
ได้
อ่ะโบชิดเลยลูกชิดเลยลูกเสียงดังนิดนึง
ค่ะ
วายก็มี
ลูกสาวมาเดินแบบเหรอคะลูกสาว
มาดูฮะ
มาดูแต่หนูน่าจะเดินนะ
อ่า
อ๋อเขาไม่จ้างฮะ
อ่า
เป็นไงบ้างตอนนี้ค่ะแบบว่าทำงงทำงานก่อนแล้วกันอะ
อ่ะ
อ่า
ทำมาหากินเป็นไงบ้างลูกถ่ายละคร
ถ่ายละครค่ะ ช่วงนี้ถ่ายละครแล้วก็มีออกอีเวนต์บ้างนิดหน่อยค่ะ ช่วงนี้เริ่มกลับมาแล้ว
มีมีกี่ กี่เรื่องคะตอนนี้
ตอนนี้ถ่ายเรื่องเดียวค่ะ ใต้เงาตะวัน
เออเป็นไงบ้างครับมันมันลำบากลำบนยังไงบ้างกับกับตอนในช่วงนี้กับการทำงานของเรา
มีปัญหาอย่างเดียวคือแค่ฝนตกค่ะ แค่นั้นเลยกับการทำงานใช่แค่นั้นเลย
ค่ะ อันล่าสุดบิกินี่สีส้มสีชมพูสีแสด
เออน้องส้มน้องส้ม
น้องส้มเหรอ
ช่วงนี้แซ่บขึ้นนะคะ
มันปังไม่ไหวจริง
มันไม่ได้แบบโป๊เลยนะ
ๆแต่มันแบบหรูขาวไงมันแบบ
ใช่
อ่า
มันเว้าหน้าเว้าหลังกันเธอ
ด้วยสี ด้วยสีด้วยอะไรด้วย
อ่า
อย่างน้อยน้องข้างล่างก็เป็นกระโปรง
อ่ามันมันรับหน้าร้อนหรือว่ายังไงอะคะ
มัน
หน้าร้อนค่ะ
อ่าก็เลยต้องก็เลยต้องถอดหน่อยโชว์หน่อยโชว์ความแซ่บหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ
ให้เขาได้เห็นบ้าง
ให้ใครได้เห็นคะ
คุณผู้ชม
อ๋อแต่มันมีคนที่เห็นมากกว่านะคะ
ใช่ค่ะห่วงเลยค่ะ
ห่วงได้ไหม ห่วงได้ไหม
ห่วงได้ไหม
อ่า
เตะอีก
เขินไหมเขาบอกว่าห่วงได้ไหมเนี่ยเขิน
ก็ ก็เขินแหละค่ะ แต่ก็ไม่ไม่คิดว่าจะพิมพ์ลงไปในนั้น
อ่า
ทำไมอ่ะปกติคุยกันไลน์อยู่แล้วเหรอคะ
คุยค่ะ ก็คุยปกติ
เออแต่เขาบอกว่ามีส่งให้เขาดูก่อนด้วยนะ
อ่า
ก็ให้เช็คก่อน
recheck recheck
ก็ให้
อ่
เออ recheck
เช็คก่อน
า
ถ้าโอเคก็โอเค
เหตุเหตุ
แม่โอเคแล้ว
มีรูปที่ไม่อนุมัติไหมคะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราคัดมาแล้วเหมือนกัน
อ่าเหตุผลที่อยากส่งไปให้ดูเพราะอะไรอะคะ
อืม
สบายใจ
มันก็เผื่อแบบลงไปแล้วจะได้ไม่ต้องมีแบบว่าทำไม
อ่าคือเขาขี้ห่วงมากเลยเหรอคะ
ไม่ลงอะไรอย่างงี้ ไม่ได้ขี้หวงค่ะ แต่แค่แบบ
อ่า
ถือว่าเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ให้เกียรติอย่างเงี้ยเหรอ
เออแบบว่าจะได้ไม่ต้องแบบว่าน้อยใจทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เธอแล้ว react ตอนที่เธอส่งรูปให้เขาเลือกอ่ะหลายรูปอ่ะ react เขากลับมาเป็นไง
เขาบอกเฮ้ยสวย
สวยคำแรก
แค่นั้นเลย
อ่า
เลยเหรอ
ค่ะแค่นั้นเลย
แต่เขา
แค่นี้เรา
มีมี
บอกว่า
ก็สบายใจแล้วเนาะ
เออ
ฮะ
พอเขาเขาบอกว่าสวยเราก็สบายใจแล้ว
ใช่สบายใจเพราะว่าอ่ะเวลาเขาจะลงรูปอะไรบางทีก็ส่งมาให้ดู
อ่า
ช่วยช่วยกันเลือกว่าแบบโอเคมุมนี้อาจจะแบบคนนี้บอกสวยคนนึงบอกว่าไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่เขาแต่เขาบอกว่านี่ด้วยนะมากกว่าห่วงคือห่วงเพราะว่าเราเป็นสาวเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไปสัมภาษณ์มาเมื่อกี้เขาบอก
เด็ก
ขอบคุณค่ะ
อ่าหล่อแค่นี้เหรอ
แล้วแล้วห่วงเขาไหมห่วงพี่เล็กไหมห่วงพี่เล็ก
ห่วงพี่อเล็กไหม ก็ห่วงปกตินะคะหล่อขนาดนั้นก็ต้องห่วงแหละ
เออ
อะไรนะหล่อขนาดนั้นเลยห่วง
ใช่หล่อหล่อมาก
จริงปะเนี่ย
ไม่จริงหรอแม่
เขาหล่อเขาหล่อเขาหล่อ
เขาหล่อหล่อหล่อ
เอาแล้วสมมติสาวๆมาคุยด้วยเราห่วงไหมแบบ
อ่า
นางเป็นคนตลกเนี้ย
ก็ไม่เป็นไร วัดกันเลย
วันกัน
แต่ ก่อนจะเจอสาวๆเขาเล่น love scene หนักด้วย
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาหวั่นเหมือนกัน
หวั่นว่า
เออหมายถึงว่าเล่น love scene หนักในในแบบว่าไม่เคยเล่นหนักขนาดนี้เลยเกรงใจเราเมื่อกี้เขาตอบอ่ะ
ไม่แต่ว่านะตอนนั้นน่ะเขายังไม่ได้คุยกับโบ
อ่า
เออ
มันก็ปกติแหละที่แบบปกติ
อ่าแต่ว่าตอนที่ตอนนี้ถือว่าถ้าเราได้ดูมันอ่ะมัน on air พอดีพอดีเขาก็ให้เกียรติเราไง ก็ถือว่าดีไหมแบบเนี้ยดีโอเคไหม
ให้เกียรติยังไงแม่
หมายความว่าแบบว่า มันจุ๊บจุ๊บอะไรอะไรอย่างงี้กันแล้วมันออกสื่อในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบพอเราเห็นแล้วมันจะแบบอุ๊ยยังไงหรือเปล่า
ไม่แต่หนูดูนะ
เอาดูเหรอ
หนูดูเพราะว่า
แล้วเออ
ทุกคนเล่นดีมากนิชาก็เล่นดีมาก
อ่า วิเคราะห์ในเรื่องของการทำงาน
ใช่
อ่ามันมีแบบใจเต้นตึกตึกตึกบ้างไหมคะ
มีภาพประกอบด้วย
เออภาพประกอบด้วย
มันก็ มันก็มีแหละมันก็มีใจเต้นแหละเพราะว่า
อ่ะ
ฉากเสียวขนาดนั้น
เซลล์เหรอ
ความ มันมีความดุ
<laughs> ดูแล้วเป็นเซลล์นะคะ
มันมีความดุเดือดอะเนาะ
ใช่มันมีความแบบอ่ามีมุมนี้มุมนั้น คนนี้เป็นหมอคนนี้เป็นคนไข้อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ารักดี
สับ สับ
เอาเป็นว่า happy
เออ
ใช่ happy
แวะแวะแวะถามเรื่องเล็บหน่อยได้ไหมคะพี่เขาไป
ค่ะ
paint เล็บเขาบอกว่ามันเริ่มจากเราที่แบบว่าไปนั่งเฝ้าเราอะไรอย่างนี้
พาไป
อ๋อจริงๆอ่ะเขาอยากทำอยู่แล้วเราแค่ส่งเสริมว่าเอาก็ทำก็ได้ช่วงนี้ไม่ได้มีละครหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่เริ่ม ทำงาน
Department Store ร่วมกับนิตยสาร Vogue ประเทศไทย
อ่าเขาบอกว่า เราเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาแบบอยากจะเข้าวงการ paint เล็บอะไรอย่างงี้
จัดแฟชั่นโชว์คอลเลกชันสุดพิเศษ
ชายแท้เล็บเจล
ในอีกสักครู่ท่านจะได้พบกับโชว์
เขาอยากเข้าอยู่แล้วเรา
อ่
จากแบรนด์ดัง
แค่
า
ระดับโลก
เป็นคนสนับสนุน
Lux Brands and Thai
อ่าแล้วแล้วน่ารัก
แค่นั้น
Designers Fashion Show
ไหมคะเวลาทาแล้ว
น่ารัก
ขอให้ทุกท่านนั่งประจำที่
สวยกว่าเล็บหนูอีก
อ่า
เตรียมพร้อมรับชมความสนุกที่กำลังจะเริ่มขึ้น
อะไรนะคะ
และขอความกรุณาทุกท่าน
ต้องเลือก
ช่วยกันเลือกค่ะช่วยกันเลือก
ที่อยู่ในงาน ปฏิบัติตามกฎมาตรการป้องกันควบคุม
ต้องมีโบอยู่เท่านั้น
อ๋ออันนั้นโบโบวาดเข้าไปเอง
การแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
อ่า
ด้วยการใส่หน้ากากอนามัย
add on add on
อ่าโอเค
ตลอดเวลา
โอเค
และเว้นระยะห่างค่ะ
เสร็จค่ะเสร็จค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์แฟชั่นโชว์ครั้งสำคัญ ใจกลางกรุงเทพมหานครโดย
ร้อนเนาะ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
หนึ่งสองรูปนะ
นี่โบจริต โบจริตนาง
เดี๋ยว
แต่ว่าตัวโบไม่ได้ paint ใช่ไหม
นะ
วนขึ้นไปยังไง